สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวหน้าจร๊ย CATซิ่งค่ะ วันนี้หัวหน้าจร๊ยก็เริ่มกวาดขี้เลนแล้วพี่น้องจ๋า นับถอยหลังแหละนับถอยหลังแล้ว ดูถั่วดูถั่ว คือจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วจ้ะมาเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะพาทุกคนชมสระทรายโทสองเหนือนะคะ ทุกคนคะนี่ฝั่งทางด้านนี้นะคะ อ้าว clearing เริ่มจะดูดีแล้วเนาะเริ่มจะเข้าตากรรมการแล้วนะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ ด้านล่างหัวหน้าจร๊ยก็ บรรเลงแล้วเริ่มแล้ว ลงไปเล่นขี้โคลน นั่น โอ้โห อยู่กลางสระเลยนะหัวหน้าจร๊ยนี่อยู่กลางสระเลย นน ส่วนอาจารย์ชายของเรานะคะ อาจารย์ชายอยู่ฝั่งนี้ค่ะ อาจารย์ชายอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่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 อาจารย์ชายนะคะ อาจารย์ชายก็ เดี๋ยวทำอะไรโกยดินเหรอ เอาไปไปดูสิ โอ้ นี่คือหน้างานของอาจารย์ชาย นี่ พูดละ พูดแล้วพูดแล้ว สงสัยจะดึง slope ตรงนี้นะคะ ดึงตรงนี้มาแล้วคราวนี้น่าจะมาดึงตรงนี้เพราะตรงนี้ยังไม่ได้ดึงฝั่งนั้นหัวหน้าดึงแล้วนะคะนี่ หัวหน้าจร๊ยดึงทางนี้แล้วทีนี้ก็เหลือเหลือ clearing ดินขึ้นมาก็น่าจะดึงชั้นที่สองก็น่าจะ สวยให้มันเป็นแนวเดียวกันเนาะนั่นน่ะเห็นไหมดินมันยังเว้นเว้นมีที่เว้นเว้นว่างอยู่
ใช่
อาจารย์ชายก็ทำ ไป โอ้ ดินจะถมบ้าน ป๋าเยยแล้วทุกคนดูอ่ะ โอ้โห ดินดินจนจะท่วมยอดพร้าวแล้วดูยอดพร้าวนนพร้าวอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ <laughs> นี่มะพร้าวที่ป๋าเย้ยปลูกนะคะอยู่ตรงนี้นี่จะท่วมยอดมะพร้าวแล้วโอ้โหมะพร้าวเพิ่งปลูกได้สองปีแหมเจ๊พึ่งก็พากันพูดให้จะตื่นเต้นเอ๊ะ ว่ากันไป อ่ะ หัวหน้าจร๊ยทางนี้ก็ บรรเลงไป แล้วก็คงจะเหลือฝั่งทางนู้นนะคะที่ ที่อาจจะยังไม่เข้าตากรรมการนะก็ก็เดี๋ยวหัวหน้าก็คงจะค่อยๆไล่ ไล่ลำดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะลักษณะคิดว่านะคะ อ่าแต่ให้ได้ยินว่าดินตรงนั้นก็เหลือเยอะเลยแหละนะทางขึ้นลงนะคะ เหลือเป็นร้อยเลยแหละว่างั้นนะ แดดจ้าสุดๆเลยจ้าเนี่ย โห ร้อนมากเลยอ่ะ จะไปตกหลุมสนุกของตัวเองนะหัวหน้าจร๊ยจ๋า เข้าใจบอ <laughs> โอ้ ฝั่งทางนี้ก็ ก็สวยในแบบอันนี้สวยสวยในแบบของหัวหน้าจร๊ยนี่นะคะ นะนี่ที่หัวหน้าจร๊ยดึงดึงเมื่อวานเนาะท่านถ้าท่านใดได้ชมคลิปเมื่อวานก็จะได้เห็นนะคะที่จะเพิ่งถ่ายให้ดูเนาะส่วนฝั่งนี้ก็จะสวยในแบบอาจารย์ชายเน่เน่เน่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งจะไล่ลำดับไปให้ดูนะคะ สวยในแบบของอาจารย์ชาย นี่มันก็จะยาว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 นี่นี่อันนี้คืออาจารย์ชายฝีไม้ลายมือของอาจารย์ชาย เขาก็แบ่งหน้าที่กันทำไปนะคะทุกคนค่ะใช่เราก็เป็นกองเชียร์กองลุ้นกองส่งกำลังใจแล้วกันค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เมนมา ให้กำลังใจของเราเรื่อยมาตั้งแต่สระลงงานสระนี้ตั้งแต่วันแรกที่มาสูบน้ำนะคะเนาะทุกคนก็ลุ้นก็เชียร์ก็ส่งกำลังใจมาขอบคุณมากๆขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักของเจ๊พึ่ง จ้า แต่วันนี้สงสัยฝนฝนไม่ตกลงมั้งเนาะ ไอ้นี่ก็ตกเรื่อยอยู่นะ วันสองวันตกวันสองวันตกเหมือนกัน เราเราหันมาดูอาจารย์ชายทางนี้หน่อยเนี่ย นี่ อาจารย์ชายอยู่ทางนี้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  เฟดเฟดเฟดฟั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 ดจ้าเอ อาจารย์ชายอยู่นี่ค่ะ นี่อาจารย์ชาย โกยดินเข้าไป โยนดินเข้าไป ร่วมด้วยช่วยกันสองคันดีกว่าคันเดียวเนาะทุกคนเนาะ ได้อาจารย์ใช้มาก็โอเคอะค่ะ ไม่ค่อยเหนื่อย อาจจะ แบบได้แบ่งปัน ความรู้ความคิดกันเนี้ยก็โอเคค่ะ เจ๊พึ่งก็รู้สึกว่าเออโอเคนะเนาะ นี่อาจารย์ชายก็ดะทำไปโยนไปเจ้าฮิตาชิเซตเอกเออ หรือชื่อของนางอย่างเป็นทางการคือน้องส้มเช้งเออส้มเช้งเฟียดฟาด ฟาดไหมอ่ะ เอฟ ซี และ เอฟ ซี หลายๆท่านบอกว่ามันไม่ค่อยฟาดหรอกเจ๊พึ่งอะนะ เออไม่ค่อยฟาดก็ทำไงแล้วเนาะ อืมฟาดบ้างไม่ฟาดบ้างก็ไม่เป็นไรหรอก อืม แต่สายโหดของเรานี่ ถ้าอยู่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 ตรงกลางอย่างนี้นะถ้ามีคนลงไปให้แกล้งนี่โอ้โห คือจะสนุกสนานกันอย่างแรงแหละเนาะ เอฟ ซี จ้ะเนี่ย ดูว่า อยู่ขี้ต้มขี้โคลนอยู่คนเดียวก็นั่นแหละ อาจารย์ก็พอจะก็ทำกันไป แบ่งหน้าที่กันยังไงดู เจ๊พึ่งก็ได้เอาแต่เขามาส่งเนี่ยเขากินข้าวเสร็จแล้วเขาก็กระโดดขึ้นรถกันไปต่อ อยากเสร็จงานเลยแล้วเด้อทั้งสองคนเอ้ย เริ่มจะขี้เกียจส่งข้าวส่งน้ำแล้วนะ <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหม คิดเมนูกับเขาไม่ออกแล้วอยู่หลายวันคิดเมนูกับเขาไม่ออกแล้วนะจะจะให้กินอะไรดอก เออ รีบพากันทำให้เสร็จเร็วๆ จะได้ไปงานอื่นต่อ งานอื่นก็ต้องกินคือเก่าเนาะ เอฟ ซี โอ้ย ยอมใจ ยอมใจกับการคิดหาเมนู โอ้อากาศ แสบตาอย่างแรงเลยนะนี่ เอฟ ซี อืม แสบตาอย่างสุดๆเลย อ่ะ เราก็ชมการทำงานของหัวหน้าจร๊ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะอ่ะเจ๊พึ่งก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ แล้วค่อยเจอกันในคลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า